ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ เพียงแค่รู้ ปฏิบัติการทางจิตเพียงหนึ่งเดียวเพื่อความพ้นทุกข์ โดยพ.นวลจันทร์ หรือพระอาจารย์นวลจันทร์กิตติปัญโย หยุดอยาก จิตที่อยากหยุดเป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากความอยากหยุดเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรค ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ ได้ดีเพราะไม่อยากได้ดี แต่รู้ว่าดีได้ ก็เลยได้ดีจากการรู้ ไม่ใช่ได้ดีจากการอยาก ดีที่ได้รู้ไม่ใช่ดีที่อยากหรือไม่อยาก อยากนี่ไม่ดี แต่ก็ดี เพราะก็อาศัยอยากได้เหมือนกัน อาศัยอยากนะ ไม่ใช่ให้อยากอาศัย ถ้าอยากอาศัยก็จะได้อยาก แต่ถ้าอาศัยอยากก็จะได้รู้ รู้ว่าอยากนั่นไง ไม่ใช่อยากรู้ ถึงแม้อยากรู้ก็รู้ว่าอยากรู้ เมื่ออยากเกิดก็รู้ว่าอยากได้เกิดขึ้นแล้ว และไม่ต้องไปเกิดความอยากกับความอยากอีกนะ เช่น อยากไม่ให้อยาก ไม่อยากให้อยาก อยากบังคับอยาก อยากดับความอยากเป็นต้น หยุดอยากเสียเถิดท่าน เพราะเมื่ออยากได้ก็หยุดได้เช่นเดียวกัน และวิธีที่จะหยุดความอยากก็ได้แก่ระลึกรู้หรือรู้นั่นเอง ไม่ใช่หยุดอยากโดยการอยากหยุด ยิ่งอยากหยุดยิ่งหยุดไม่ได้ เพราะความอยากไม่สามารถทำอะไรอะไรให้หยุดได้ แต่อะไรอะไรหยุดได้โดยการระลึกรู้หรือรู้ ฉะนั้นคำตอบของการปฏิบัติก็ได้แก่รู้หรือระลึกรู้ และจะให้รู้อะไร ก็รู้รอบนั่นไง รู้ให้รอบจะได้รอบรู้ เมื่อรู้รอบก็จะได้รู้ตัว รู้ตัวเองด้วย เมื่อรู้ได้รู้ตัว รู้ตัวเองแล้วก็จะไม่หลงในการรู้ ถ้าไม่รู้รอบ ไม่รู้ในรู้ ไม่รู้ว่ารู้ ความหลงก็ยังพร้อมที่จะเกิดขึ้นได้เสมอ รู้อะไรก็จะหลงในสิ่งนั้นๆได้ รู้แล้วจึงหลง หลงในสิ่งที่รู้ รวมทั้งหลงในรู้ด้วย เมื่อหลงแล้วก็จะไหล เมื่อไหลไปเรื่อยแล้ว โมหะหรืออวิชชาก็จะชักพาไป ไหลไปทำบาปอกุศลก็ได้ ไหลไปทำบุญทำทานก็ได้ ไหลไปทำฌานอภิญญาก็ได้ แต่ไหลไปจากวัฏฏะสงสารไม่ได้ ได้แต่ไหลเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏนี้เท่านั้น ไหลไปไหลมา ไหลมาแล้วก็ไหลไป ไหลขึ้นไหลลง ไหลลงแล้วก็ไหลขึ้นไปใหม่ สุคติบ้าง ทุคติบ้าง ก็เป็นอยู่อย่างนั้นมานานแล แต่ถ้าระลึกรู้หรือรู้นี้จะไหลออกไปเลย ลอยออกไปเลย พ้นหรือหลุดออกไปเลย แล้วก็พ้นตั้งแต่ตอนเป็นๆนี้แหละท่าน พ้นตั้งแต่ตอนนี้ ที่นี่เดี๋ยวนี้ทีเดียว พ้นจริงๆท่าน จิตลอยตัวเรียบร้อยแล้ว จิตไปเข้ากับอะไรๆไม่ได้อีกแล้ว แต่พ้นไปแล้ว ลอยไปแล้วจากอะไรๆ เมื่อลอยก็อยู่เหนือ ไม่มีอะไรๆมาผสมให้ปนเปื้อนได้ โอ้ จิตเดิมผ่องใสประภัสสร แต่ที่เศร้าหมองขุ่นมัวเพราะกิเลสที่จรมา แต่นี้ต่อไปกิเลสจรมาไม่ถึงแล้ว กิเลสหาไม่พบแล้ว อุปมาเหมือนอยู่กันคนละมิติแล้ว ความพยายามที่พยายามจะหยุดอยากให้จงได้เป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากความพยายามที่พยายามจะหยุดอยากให้จงได้เป็นทุกข์ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้ง รู้ความพยายามเป็นมรรค ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ กลับมาติดตามรับฟังเพียงแค่รู้ โดยพรนวลจันทร์ จากอ่านให้ฟังby Sheได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้